Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า เวเรส
Stay tuned for more beauty and skincare tips.
ซึ่งมีคนขอเ ข้ามานั่นเองนะครับ และวันนี้
You feeling it?
เราชนกับตัวที่เป็นมะเร็ง ตัวเป็นมะเร็งในยุคปัจจุบันนะครับ ใน patch ปัจจุบันที่ล่าสุดที่ผมเล่นเลยนะครับ ก็จะเป็นครัวของเรียวมะ ตัวนี้มาแรงมากนะครับสำหรับการ buff ขึ้นมาแล้วตัวที่ผมต้องบอกว่ามันโหดจริง ๆ นะครับ คือ buff มาแล้วเก่งเคลียร์เลนไว gank ไวต้นเกมแรงขึ้นนะครับทำให้เล่นได้ดีขึ้นคราวนี้เพื่อนๆก็
Be brave trying out different styles.
ถ้าอยู่ประมาณ rank Commander หรือว่า rank Con อะไรเงี้ย Supreme เจอแน่นอนนะครับเรียวมะ
Up your mood.
ผมคิดว่านะ แต่ Commander ผมไม่ได้เลย แต่น่าจะมีคนเล่นแหละ น่าจะมีคนเล่นเยอะอยู่ แน่เป็นทรงครับ มาเช็คดูว่า offlane
Want to see my lipstick collection?
ตีหรือเปล่า ดูเลือดผม trade ครับ ดูเลือดที่ผม trade จิ้มทีนี้มีตายนะ ครับ สวนได้วะ สะบัดได้ทีนึงนะ skill 2ปุ๊บตายเลย มาคราวนี้ เราตายไปหนึ่งทีใช่ไหมเพื่อนๆ
Exclusively through my stream.
คราวนี้ก็เพื่อนไม่ได้รอ wave เรานะ แล้วก็จนนะครับ แล้วก็เลเวลไม่4คราวนี้ก็ตามยถากรรมครับ มีแค่ skill 1กับ skill 2 เกี่ยวแทง มาได้ assist 1ตัวครับ
I recommend quality cosmetics during my
คือปกติป่าเขาจะ ทิ้ง creep ให้ผมนะครับทิ้ง creep ให้ผม แต่ไม่ทิ้งก็ถามว่าเป็นอะไรไหมก็เป็นครับ ไม่มี ulti เล่น
Even better.
ไปดีกว่าครับ ตรงนี้กลับไปดู Dark Slayer ให้ไวเลย
An ally has been defeated.
โอเค ไม่มีคนตีครับก็สบายจุย ก็เลียวมาคือเพิ่งขึ้นไปฆ่าเพื่อนเรานะครับ
Be brave trying out different styles.
แต่ว่า offlane ก็ไปเติม ผมก็ไปเติมนะครับ
Up your mood.
พวกตัวต้นเกมมันต้องเล่นไปเติมอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ระวังไว้ครับ ระวังไว้ เพราะว่าป่าก็จะมาเอา Dark Slayer แล้วก็ ในเรื่องของเรียวมาถ้าจริงๆเขาเล่นแบบ เนี่ยเขาเข้าออกหรือว่าระยะของเขาเนี่ยผมแทบจะทำอะไรไม่ได้ ต้องแบบเวนอมเข้าไป ถึงเวนอมเข้าไปก็ skill หนึ่งเขา dash ออกได้นะครับ แม่งของแท้ว่ะ โดนกดเฉย มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสายแรงเลยนะครับคราวนี้เราขึ้นไปลองคิดไว้ก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
ตายแน่นอนเรา flicker เข้าไปแล้วย่ำกระหม่อมย่ำประจอมแล้วก็ดีม้วนมาหนึ่งทีแล้วดูดเลือดสองครับ แทงอีกทีตายหนึ่ง
Team has destroyed a
จนนี้จะตายสองหรือเปล่า ไม่น่าตายครับ เรียกว่าไถหน้าออกไปเลยแล้วรู้ครับรู้เราจะแกล้งตีลูกแล้ว เราจะแกล้งตีแล้ว นี่ยังไงล่ะ เพื่อนนายเนี่ย ได้ตายลงไปแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กระโดดของเวนอมแรงมากนะครับเวเลสแต่อยากให้เวเลสกลับมาเหมือนเดิมจริงเลย ในเรื่องของที่เก็บ stack แล้วก็เดินไวขึ้นนะ งานนี้งานเข้าเลยครับก็เพื่อนยังไม่สลับเลนกระโดดเวนอมเข้าไปหนึ่งทีก่อนกดจังหวะนี้จังหวะสองเข้ามาแล้ว เกือบได้ครับ ตีมี่มาไม่ทันแต่ว่าได้ flicker มาทันแหละแต่เขาใช้ flicker ไปนะตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วเดี๋ยวก็ยังไงให้แวนลงมาสู้กับโจ๊กเกอร์ดีกว่านะครับ
This lipstick, which is sold.
เว้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
เห็นเต็มตาโอ้โหตัวนี้
Defeated.
กระสุนวงจักรเข้าพุ่ม ไปรับเลนของเราดีกว่าครับ
Appearance management
แล้วก็
Been defeated. An ally has been defeated.
ต้องเป็นไอ้นี่ว่ะ น้อยเวเลสต้องออกไอ้เจ้าตัวของมูรามาสะนะครับมูรามาสะ ในยุคปัจจุบันถ้าไม่ใช่คอนเทนต์นะถ้าไม่ใช่คอนเทนต์นะครับก็ออกแค่2เจาะพอแล้วแล้วก็อีก1เจาะ ในยุคปัจจุบันผมไม่ค่อยเห็นเขาออกออมนิอาร์มแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ได้ออกอยู่แล้วนะตัวนี้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ออกอยู่แล้วนะครับ หมายถึงตัวอื่นที่แบบเขาไม่ออก Diminisher กันนะ
My skin.
ออก2 เจาะ Diminisher นะครับ ดาบถึกดาบถึก เก็บ3รอกระโดดครับแต่ว่าเจ้านี้ไม่มีให้ใครให้กระโดดนะก็กลับไป เคลียร์เลนบนดีกว่าละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Has been destroyed.
Yourself.
มาเลยครับมูรามาสะ
Of your skin.
เดี๋ยวนะ ผมขึ้น Broken Spear เหรอวะเนี่ย ตอนแรกว่าจะขึ้นเป็น ไอ้นี่แล้วผมไปกด Broken Spear ตอนไหนวะ ไม่เป็นไรครับ Broken Spear กับมูราก็โดดแรง Broken Spear ไว้ตัวบางๆนะครับ นี่ นั่นแน่
You feeling it?
ก็มาดิก็มาดิ แล้วเพื่อนดู โหนึกว่าจะอ้อมมาแต่ว่า ยังไม่เป็นโรคจูไว้ก่อนครับ เพื่อนอ้อมมาแล้วเพื่อนอ้อมมาแล้วอ้อมพิยดา
My skin.
อ้อมพิยดาใช้ flicker ไป flicker ก็ไปจนตรงเผา ไม่ได้ฮิวว่ะ ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราดึงไว้เต็มที่แล้ว ตั้งแต่ดึงรุกมาอะไรมาโถมเต็มเลยนะครับเพื่อนก็ไปจัดการตัวอื่นเสร็จก็มาแก๊งผมเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
ออกไปแล้ว
Captivating, right?
นี่คืออาณาเขตของสัน
Blazing lip gloss. Appearance management.
ถามว่าจริงๆในยุคนี้คลิกซี่เป็นยังไงบ้างมีคนขอเข้ามาให้เล่นนะครับแต่ ตัวมันไม่ค่อย สนุกแบบฟุบว้าบผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นนะฮะมีคนขอเข้ามาแล้วจริงๆแต่ว่ามันยังไม่ได้ทำนะตัวมันไม่ค่อยสนุก <laughs> ว่ามายกอย่างเดียวอันติมันไม่ค่อยสนุกจริงๆ ไม่เลือกที่จะไฟดีกว่าครับผมคิดว่าเราโดนโจ๊กเกอร์ชุดเดียว แพ้น่าจะแพ้ได้นะครับมีลูกด้วย ไม่เล่นดีกว่านะ โจ๊กเกอร์ถามว่าเก่งนะ คนเล่นเยอะมากนะครับ ไอ้สจวตอะ เวนอม ฟิกเกอร์ เกี่ยวได้พี่ตายแล้วเมื่อกี้ แต่ฟิกเกอร์ก็ไม่รอดสำหรับ ทูเลนอยู่ดีครับ จังหวะไหลว่ะ ตายไป2ครับ
Captivating, right?
ไม่เคลียร์เลนเลย เวนอมใกล้ๆนี่ยากมากนะผมคิดว่า ถามเพื่อนดูเพื่อนๆคิดว่ายังไงเวนอมใกล้ๆมันจะ สกอร์เขาเรียกว่าสกอร์ skill มันจะเร็วมากนะครับ ปรากฏใกล้ๆมันจะ ยากอะ ถ้าไกลๆระยะแบบกลางๆเลยเนี่ยแบบนี้ง่ายเลยครับแต่ใกล้ๆตัวเราเลยอะ บางที มันไม่ค่อยโดนเนี่ย
Has destroyed a tower.
skill มันกว้างก็จริงเนี่ยใกล้ๆมันยาก
You feeling it?
ตอนนี้ได้นี่มินิเชอร์ ก็แรงใช่ไหมนี่ดาบแดงเลยครับ ไม่รีรอ ก่อนที่แบตเราจะหมดนะครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้ที่ผมเล่นนะครับ <laughs>
Skin even better.
ซ้ายว่าซ้ายไม่มีขวาตอนนี้2กลางโผล่1เป็นสจวนนะครับเรียวมะโผล่กลาง ชิบหายละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตามไม่ทันเนี่ย แล้วเพื่อนไม่ได้อยู่แบบอยู่เยอะด้วยฝั่งตรงข้ามอยู่กัน4ตัวเลย ตอนนี้ก็หาเล่นหาจังหวะไปนะถ้าไม่มี ก็ไปหาทำอย่างอื่นดีกว่า
Stay tuned for more beauty.
หาเงินเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตายโจ๊ก skill 2เรียบร้อย
Who dropped my foundation bottle?
เวนอมมันเป็น true damage อย่าลืมว่าเวนอมมันเป็น true damage นะเพื่อนๆสามารถโดดโจ๊กเกอร์ไม่ว่าโจ๊กเกอร์จะกัน skill 2ก็ตายนะครับ ดูจากง่ายๆเลย ดูจากง่ายๆเลยนะครับ ใครเคยเล่นโจ๊กเกอร์แล้วโดนมาหลอกปาดนั่นแหละอารมณ์เดียวกันเลยกับเวนอมนะครับ กด skill 2ก็ไม่รอดนะสำหรับ true damage
Your team has destroyed a tower.
ซี่ จังหวะสวน skill 1โคตรแรงครับสำหรับเวเลส
A makeover.
ตรงนี้ดึงมาก่อนครับในระยะไม่ค่อยจะดี แหวกกันไป stun ทีนึงเพื่อน stun ทีนึงตายเลย stun ทีนึง <laughs> แฟนบอกกูไม่อยู่แล้วไอ้เวล
Destroyed a tower.
มาฟ้าดีกว่าครับ
Taking beauty! You feeling it?
ถ้าเวเลสเป็นสายโรมมิ่งผมคิดว่า
Very.
ผมเคยเห็นคนเล่นแบบว่าเป็น main เวเลสโรมมิ่งอะไรเงี้ยโหดมากนะ โหดมากนะครับ มันกระโดดอย่างใส่อย่างเดียวเลย แต่นั้นก็ต้องเล่นแบบจังหวะเป๊ะมากมากๆนะครับ ดาบแดงเหลืออีกประมาณ8 9 10มัน 200-300ประมาณ 200-300 บาทครับ
Want to see my lipstick collection?
นะ ขอบคุณ
อีกนิดนึง
Your tower has been destroyed.
เว็บกลาง แน่ได้แล้ว
I recommend quality cosmetics during my streak.
มาแล้วครับสำหรับดาบ แดง
Come what?
ซึด
You feeling it?
ผมละโคตรเกลียดยูเอเลยว่ะ เวนอมแล้วมันน่าจะไอ้นี่นะแบบว่าตัวแบบ BKB ได้ แต่น่าจะตอนนี้ที่ผมน่าจะทะเลาะกันในเรื่องของ buff แล้วนะครับเมื่อกี้แอบไปสอดส่องมา buff ฟ้าอยู่ที่เท้าใต้เท้าของวาวไฮนะครับ มี การใส่กันเล็กน้อย
I designed the packaging for this lipstick, which is sold
เฮ้ย ปิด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 
Defeated.
ปิดเลยเพื่อนตัวนี้ เอารู้ก่อนนะจ๊ะลุกครึ่งหลอด ซุปเปอร์ชุบ อุ้ยเกือบแล้ว
Who dropped my foundation bottle?
ตัวเขากด ulti มัน stun ไม่ได้เนี่ย เกี่ยว เอ๊ะ
Ultimate.
ว่าจะกระโดดใส่เทแล้วก็ไปเกี่ยวใครสักคนนะครับแต่เทนล่วงไปก่อนแต่ก็ยังได้ในการเกี่ยวของเรียวมาเข้ามาตรงนี้สวยแล้วนะครับ <laughs>
Be good to you. My skin looks even better.
เริ่มมาเรื่อยๆครับ แวนบอกกูก็ไม่สนใจเหมือนกันอะ ชิ้นสุดท้ายเอาไงดีเพื่อนโอนินวิลแล้วกันโอนินวิลแล้วกันนะครับ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ ก่อน
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
ผมโดนลูซัดไป เมื่อกี้แบบ ถึงชะตาเลยนะถ้าโดน แบบถ้าไม่มี flicker ดีเมื่อกี้แบบชะตาขาดเลยนะครับ
Blazing lip gloss! Breathtaking beauty!
เชี่ยละ
ใจเย็นๆมาซุ่ม
โอ้ยมันกระโดดอีกหนึ่งที งานเข้า ควายพูดได้เพิ่งเห็น <laughs> เอาแล้วครับผมจังหวะนี้มีการบอกว่าอยากได้ buff ด้วยผมบอกว่าเสือกฮะควายพูดได้ตอนนี้สตรีมมี่คำเลยครับ มาเลยฮะจังหวะนี้ toxic เอาผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> เอากันแล้ว ไม่ยอมแพ้เพื่อนแล้ว
I recommend quality cosmetics during my stream.
หรือว่ากูเป็นกรรมวะกูไปโยนเกมมึงนี่
Come watch!
กูเจอกรรมเลยกรรมติดโทโบแม่งเอ้ย ไม่ใช่กรรมหรอกเกมแม่งมีทุกวันอยู่แล้วคนโยนอะ
Appearance management adds to my confidence.
ผมแม่งโยนไปคลิปเดียวแล้วแบบ เชี่ยอะ ผมทำไมผมต้องให้ดาวพวกแม่งด้วยวะ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ทั้งที่ไอ้เจ้าเกมนั้นอะที่ยังแคนไม่หายเกมนั้นอะ ให้กอเลียสให้ซูพงซูพีมาดูก็ได้เกมนั้นไม่ยังไงก็ไปออกตัดเลือด
Creative makeup isn't
เชี่ย
You.
ยังแค้นไม่หายเลย
My favorite color!
มากันต่อดีกว่าเรามาอยู่กับตอนนี้เรามาปวดหัวตอนนี้ดีกว่า
Your tower has been destroyed.
เพิ่งขึ้นหรอ
Trying out different styles.
อยากได้ดาวที่เพิ่งขึ้นหรอ
Up your mood.
อันนี้คือคำด่าในแบบไอ้หลอด เอาละเริ่มมีคนไม่ตั้งใจเล่นแล้ว
I recommend quality cosmetics during my stream.
ไม่นะ
Come watch!
กำลังมาดีๆเลยเพื่อนเลิฟ ไม่เป็นไรเราเล่นไปก่อนนะเราเล่นไปก่อน เพื่อมีจังหวะได้ควงแบบควง4ควง5รับไปก่อนเลยครับตรงนี้
Thousand different looks.
เสียกอสเยอร์ครับต้องเคลียร์หมาม่วง เฮ้ยดูหูลูกแวน ฟิกเกอร์ก็ไปตาม ทีโอ้โหเดินช้าจังหวะไปเลส
Suit you!
ตัวเตรียมจัด
Ally has been defeated.
เอาละมีก่อเกิดด้วยแทงหนึ่งที
ป้อมในของเรา
3
ถูกโจมตี
ม้วนม้วนโอ้โหแม่งแรงไปว่ะลุกใกล้ๆ
Horeni Wing.
ไหนอะทำอะไรได้เย้เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด
วอลไฮ
Breathtaking beauty!
แค่นี้การป้อมไม่ได้หรอแวนบอกแค่นี้การป้อมไม่ได้หรอ งานเข้าครับ มีกอต เรียเกิดอีกตัว
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
หนึ่งแต่ก็ ทีมขึ้นไม่ได้เลยครับ
You feeling it?
เย้ แรงสูงไม่มีสมองนี่ พวกเองนี่ก็อยู่กันประมาณราว 10-20 กว่าดาวนะ
Be brave trying out different styles.
ก็ตอนนี้หมายถึงว่าตอนนี้ผมอยู่ประมาณ20 กว่าดาวนะครับมันก็จะห่างถ้าสูงสุดก็ผมคิดว่า40ดาวไม่เกินซูพรีมอ่ะในทีม
An enemy has been defeated.
เชี่ย โดดเลยไปหน่อย โจกตู้จะตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
การไว้ก่อนพี่
ของเราถูกโจมตี
Want to see my
Your tower has been destroyed.
เหลือป้อมหนึ่งก็ยังดี
My favorite color!
ไหนขอดูคนเก่งเล่นหน่อย จัดไปน้อง ดูไว้ มือวางไว้ เอาตาดูไว้ หมายถึงให้ดูทูเลนนะไม่เกี่ยวผม
Creative Blazing lip gloss!
<laughs>
That suits you!
โอ้ยเลือกเกิน
ของเราถูกโจม
พี่บอลครับพี่
super creep จะถูกปล่อย
ไอ้
Been destroyed.
ตันเว้ยกูสวน
Breathtaking beauty!
กูแทงอีกทีแล้วกูเกิด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กูไปละ
An enemy has been defeated.
เขียวกูแตกด้วย มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเอาจุดเลือดแล้วกันเอ้ย ตัดเลือด แปะกูเหรอแปะผมเหรอพี่น้องกูผู้เกิดอีก มึงไม่กี่ชีวิตกันวะเนี่ย
Enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับผมสุดชีวิตแล้วว่ะ <laughs> ผมคิดว่านี่มันก็เป็นเรื่องแบบ ไม่รู้ว่ะ โมบ้ามันด่ากันอยู่แล้วครับมันตั้งแต่เรื่องของ .a หรือว่า แบบฝรั่งมันก็ด่ากันนะครับมันเป็นเกมที่ค่อนข้าง toxic ทางแม่ผมก็ไม่ค่อยแคร์แล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเวเรส offlane นะครับก็เล่นเป็นสายแรงเลยแต่ว่าก็ late game ก็ได้ประมาณนี้มันทะเลาะกันนะครับก็สนุกสนุกขำๆนะครับผม คุย